สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาทำเนื้อปลาซาบะคั่วแห้งหรือปลาหยองค่ะ ที่เรียกปลาหยองนี่แม่บ้านยุถีตั้งชื่อเองนะคะ อันนี้วัตถุดิบทั้งหมดค่ะ เนื้อปลาซาบะแกะไว้แล้วนะคะ แล้วก็จะมีน้ำมะขามเปียกค่ะ อันนี้ก็ละลายไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ คั้นไว้แล้ว มีเกลือแกง น้ำตาลทรายขาว ผงนัวหรือผงชูรส แล้วก็มีน้ำปลาด้วยค่ะ นี่เป็นถุงซิปสำหรับแพ็คหลังจากที่เราคั่วจนได้นะคะ ทำจนเสร็จแล้ว อันดับแรกเราก็ตักเนื้อปลาที่เราได้แกะแยกเอาส่วนก้างออกจนหมดดีแล้วนะคะ ใส่ลงไปปั่นในเครื่องปั่นให้ละเอียด ให้ค่อนข้างละเอียดค่ะ ไม่ต้องให้ละเอียดมาก เพราะว่าถ้าละเอียดมากมันจะจับกันเป็นก้อน เวลาคั่วให้สุกมันจะเหนียว เหนียวแล้วก็จะเกาะติดกระทะ เวลาทำทำยากค่ะ ก็ปั่นให้ได้ตามประมาณนี้นะคะ เนื้อปลาจะสวย ถ้าเป็นปลาทูใหม่ๆค่ะ ต่อไปเราก็จะมาปรุงรสกันค่ะ ตั้งกระทะเปิดไฟความร้อนปานกลาง เติมน้ำมะขามเปียก สองร้อย มิลลิลิตรค่ะ ละลายไว้แล้ว ผงชูรสครึ่งช้อนโต๊ะ เติมน้ำตาลทรายขาวหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ น้ำตาลอย่างอื่นก็ได้นะคะ แล้วก็ที่ต้องใช้ในปริมาณที่เยอะเลยก็คือเกลือแกงค่ะ สามช้อนโต๊ะพูน เราต้องการทำเนื้อปลาเก็บถนอมไว้ให้ได้นานๆค่ะ ทำเหมือนแบบที่พ่อแม่เราเคยเก็บอาหารเก็บปลาเอาไว้สมัยก่อนนั่นแหละค่ะ ทำให้มีรสออกเค็ม นอกจากเกลือแกงแล้วก็จะมีน้ำปลาด้วยค่ะ ใส่ลงไปสามช้อนโต๊ะค่ะ เพื่อให้ได้กลิ่นหอมของน้ำปลาด้วยค่ะ เติมเครื่องทุกอย่างจนครบแล้ว แล้วก็มาคนมาคั่วเครื่องปรุงให้ละลายเข้ากันดีค่ะ เสร็จแล้วก็นำปลาเนื้อปลาที่เราปั่นเอาไว้นะคะ เติมลงไปหนึ่งกิโลกรัม ในการทำปลาคั่วปลาซาบะปลาทูซาบะคั่วแห้ง หรือปลาหยอง ปลาหยองนี่เป็นชื่อที่แม่บ้านยุทีตั้งชื่อขึ้นมาเองนี่แหละค่ะ เพราะว่ามันจะคล้ายๆกับ รสชาติของหมูหยอง แต่หมูหยองมันจะออกหวานหน่อย อันนี้มันจะออกติดไปทางเค็ม ก็เอาไอเดียความคิด พื้นบ้านของคุณพ่อคุณแม่สมัยก่อนนะคะ ที่ท่านเอา ปลามาทำปลาเค็มเอาไว้ค่ะ แต่วันนี้เราจะทำแบบปลาเค็มที่เรา ปั่น ป่นเอาไว้ให้มันเป็นเนื้อปลาละเอียด เพื่อที่จะง่ายในการทำกับข้าวทำอาหารนะคะ เพราะว่าปลาที่เราใช้มันเป็นปลาทะเลค่ะ เป็นปลาทะเลที่ เรานำเอามาทำน้ำพริกนี่แหละค่ะ แต่ว่าเราจะแบ่งส่วน หนึ่งเอาไว้เพื่อที่จะ เก็บถนอมเอาไว้ให้ทานได้นานๆค่ะ ตอนนี้ก็เนื้อปลาเริ่มแห้งระดับหนึ่งแล้วนะคะ พอแห้งแล้วมันจะเบาค่ะ แม่บ้านอีกทีที่ตักแยกอีกส่วนเอาไว้แล้วนะคะ วันนี้ทำอยู่ไปสองกิโล แต่ว่าที่ ใส่เครื่องลงไปก็คือต่อปริมาณหนึ่งกิโลให้เพื่อนๆชมค่ะ จะได้ง่าย ตักออกให้เหลืออยู่หนึ่งกิโลกรัม ส่วนนี้เราจะทำเป็น ปลาคั่ว ปลาเค็มคั่วนั่นแหละค่ะ เก็บเอาไว้ ในการคั่ว เนื้อปลาป่น ให้แห้งนะคะ เพื่อนๆต้องใช้ความใจเย็นมาก เพราะว่าเราต้องคั่วไปเรื่อยๆค่ะ ยิ่งเขาเริ่มแห้งนี่ทิ้งไม่ได้เลย ห่างกระทะไม่ได้ค่ะ ปลาสวยมากค่ะ วิธีสังเกต ถ้าเราทำเราคั่ว ถ้าเป็นปลาทูที่ เขาทำใหม่ๆนะคะ แม่บ้านจะเรียกชื่อว่าปลาทู ปลาทูซาบะ เป็นปลาซาบะตัวใหญ่นี่นะคะ ถ้าเป็นปลาใหม่ที่เขาทำมาขายวันต่อวันเนี่ย มันจะทำง่าย แกะง่าย เวลาเอามาคั่วมาป่น ให้แห้งเนี่ย ก็จะทำง่ายด้วย นี่ก็ผ่านไปประมาณเกือบสองชั่วโมงค่ะ ในการคั่ว เนื้อปลาร่วนสวยมากค่ะ เริ่มแห้ง สนิทแล้วเราก็ตักมาใส่ในถาดเกลี่ยให้ทั่วนะคะ เพื่อที่จะให้เขาสามารถที่จะโดนลมแห้งได้ไว เราจะไปพัก ให้เย็นตากพัดลมเอาไว้ก่อนค่ะ ตากพัดลมแล้วก็เริ่มแห้งเริ่มได้ ถ่ายให้เห็นใกล้ๆเลยค่ะ ความสวยของเนื้อปลาคั่วที่เราทำถนอมอาหารเอาไว้ เป็นวิธีการถนอมอาหาร การนำปลามาทำเป็นปลาคั่วแห้งนะคะ ความอร่อยของเขา ถ้าเทียบกับ ปลาแห้งที่เป็น ปลาช่อนทะเลที่เป็นปลาแห้ง อันนี้อร่อยกว่านะคะ เพราะว่าเนื้อปลาทูซาบะมันจะออกมันๆ มันจะไม่เค็ม มันจะไม่เค็มมาก รสชาติจะดีค่ะ เร่งเรามาปรุงรสชาติตามเครื่องปรุงที่แม่บ้านยุที ทำให้ชมนั้น รสชาติก็จะออกมาดีมาก เหมาะที่จะทำให้ ลูกๆไว้ไปทานที่โรงเรียนห่อ ไปทาน เป็นห่อข้าวก็ได้เลยค่ะ ลูกสาวกับลูกชายชิมรสชาติ โดยที่แม่ยังไม่ปรุงไปทำน้ำพริกเขาบอกอร่อย แม่ต้องทำเอาไว้ละ เผื่อเอาไปทานที่โรงเรียน พอได้แล้วนะคะ เรามาตากจนแห้งสนิทดี แล้วก็เอามาแพ็คใส่ถุงซิปไว้อย่างนี้ค่ะ ค่ะ แบ่ง ไว้เพื่อทำอาหารแต่ละมื้อที่เราจะเอามาทำอาหารค่ะ และก็จะจัดเก็บ ในตู้เย็นได้ง่ายเลยค่ะ พอเราแพ็คเป็นถุงแบบนี้ แล้วก็นำไปเก็บไว้ตู้เย็นได้นานเลยค่ะ เป็นเดือนนู่นแหละค่ะ แม่บ้านยุทีทำมาตั้งแต่ทำน้ำพริกแล้ว แต่ว่า ยังไม่ได้ทำเป็นคลิปมาฝากเพื่อนๆแบบนี้ รสชาติอร่อย สามารถที่จะเอามาโรยข้าวสวยร้อนๆหรือทานกับข้าวเหนียวก็ได้ค่ะ แม่บ้านยุทีตั้งชื่อเอาเองว่าปลาหยอง รับรองอร่อยแน่ เพื่อนๆลองทำดูนะคะ นอกจากนี้เราก็สามารถที่จะนำมาละลายทำน้ำพริกด้วยน้ำร้อน ต้มน้ำร้อน เดือดๆใส่ลงไป ไม่ต้องไปใส่อะไรเยอะ ใส่แค่พริก ป่นที่เราจะทำให้ได้รสเผ็ดเนี่ยก็ สามารถนำไปรับประทานได้สบายๆเลยค่ะ รสชาติที่อร่อยลงตัว เหมาะกับเด็กที่อยู่ตามหอพักที่ไปเรียนที่ต่างจังหวัดนะคะ กลับมาคุณแม่ก็ทำให้เขาเอาไป หรือว่าลูกๆที่ไปทำงานเหมาะที่จะทำให้แบบนี้มาก ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมขอฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ